ค่ะ เอฟ ซี ออกจากโรบินสันก็มานี่อีกแล้วโอ้แต่ว่ายังอิ่มอยู่ เรามาดูกังหันสวาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านอุปกรณ์โทรศัพท์ก่อน เราจะเอาอ๋อนี่ไง เดี๋ยววันหลังเราจะมาตรงนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่ามีอ่าอะไรนะ บาร์บีคิวก็มีโอ้ยกินบะหวัดบะไหวนะ นี่ไอศครีม เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนนะคะนี่เรามาโอ้ที่ นี่ก็มีที่นั่งเยอะแยะลมเย็นชิวๆนะคะ ออกจากโรบินสันก็มานี่ต่อเพราะว่า นะ เอ็ม เค ที่นี่ก็มีไม่รู้พิซซ่ามีหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าวันนี้เราอิ่มแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย Snow King ขอแนะนำ อะไรเนี่ยเลมอนอุดมไปด้วยวิตามินซีจากธรรมชาติน้ำมะนาววิตามินซี โอ้ยอิ่มอิ่มอัดหลานเลย อันน่ะว้ายนี่เอามาหันโทรศัพท์นี่ค่ะ เราจะมาดูนี่นะวันนั้นเราซื้อนี่ไปเราจะมาเปลี่ยนบอกว่า นี่ขาตั้งกล้องโอ้อันนี้ก็สวยเนาะ นี่อะไรเนี่ย เราจะมาซื้อไอ้นี่ใหม่วันนั้นเรามาซื้ออุปกรณ์ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอ่อได้ขาตั้งกล้องไปด้วย แต่ทีนี้โอ้อันนี้อะไรเนี่ย นี่สายเนี่ย แล้วยังสารพัดเลยเนาะ สารพัดเลยเบิ่งเด้อ เขาก็จะเอามาลดเนี่ย อันนี้เราก็มีเยอะแยะมันก็เจ๊งอยู่เรื่อยอุ้ยลำโพงก็มี เนี่ยลำโพงที่มันแถมไปไม่ดีเลยเรา หนูจ๋าเอานะมาเปลี่ยนลูกมันไม่ชาร์จแบต เนี่ยไอ้ที่ซื้อไปวันนั้นลูกไอ้รีโมทหนูอะ พอแบตหมดไฟไม่เข้าเดี๋ยวให้หนูดูให้ ขอบคุณจ้า เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรน่าสนใจ จ้าตามสบายเลยลูกไม่รีบหรอกหนูกินก่อนก็ได้ลูก เดี๋ยวดูอุปกรณ์รอนะ ไอ้ที่มันติดเครื่องไปมันมีแบตเนาะ พอข้ามคืนมาจะใช้อ้าวแบตหมดชาร์จไม่เข้า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสายไฟหรือเป็นอะไรนะลูก เดี๋ยวดูก่อนอยากได้ลำโพงใหม่ลำโพงแถมมากับโทรศัพท์ก็ แป๊บเดียวก็เจ๊งนี่อันนี้เรามีเนี่ย มันก็มีแล้ว ของแถมมันก็ยังสั้นแล้วเนาะ อันนี้เหรออันนี้เป็นสายเสียบ เวลาเราใช้เราต้องใช้ลำโพงโอ้สงสัยจะต้องใช้แบบเสียบนี่แล้วมั้งเนี่ย สองอันเนาะโอ้ยบ้านสิแตกก็สิไล่มึงหนีออกเดี๋ยวมึงว่า ลำโพงลำโพงสองอัน <laughs> อ่าเรามีอ่าอันนั้นอ่ะที่แถมกับโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยทนเนาะไอ้ตรงกดปุ่มอ่ะมันเจ๊ง ร้อยเก้าสิบเก้าเออ อันนี้ก็ใหญ่หน่อยเดี๋ยวบ้านแตกไม่เอามันดังโพดเนาะ ดูไว้ก่อนค่ะค่อยมาดูโอ้นี่อะไรเนี่ยสวยจังลำโพง เซลล์ นี่ค่ะอันนี้พัดลมมือถือแล้วเนี่ย โอ้พัดลมมือถือโอ้ ก็เย็นดีตัวละเนาะใส่แบตหรือถ่านนะ โอ้เขาท่าไปเอฟซี พัดลมมือถือนะเวลาเราเดินไล่ร้อนๆแล้วก็ <laughs> สลอนสลอนสลอนโอ้ยเขาท่าไว้เฮ้ย เอ๊ะเรามีอันหนึ่งเราไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวเราจะไปรื้อมาใช้สิ เออทำไมเราไม่รู้ว่าของดีๆเราก็มี อ๋ออันนี้ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนี่ดีเลยพัดลมมือถือ น่าสนเว้ย เย็นดีเหมือนกันนะ เผื่อเดินทางไว้ในรถนะสินะเนี่ย ก็ท่าก็ท่า ว่าแต่แบตมันจะทนมาเอ้าก็เสียบไงเสียบมันไมโครโฟนไหนแม่ที่เสียบ พัดลมมือถือเวลาเราไลฟ์สดนะ ในลงในรถบางทีโอ้ยร้อนจริงๆ ปิดไว้ก่อน อืมเขาท่านี่ร้านนี้คือร้านอุปกรณ์โทรศัพท์นะจ๊ะเนี่ย พวกยูซูเปอร์เนี่ยใช้บริการที่นี่ที่สกลกันหมดเลยเนี่ยเรามาเจอน้องเขาที่นี่นะ อันนี้คือ Oppo Oppo แบตเตอรี่ไง แบตเตอรี่เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ย มีอะไรก็แนะนำมาที่นี่กันนะ มีทุกอย่างเนี่ยร้านนี้มีคุณภาพนะ ของดีไม่ดีแล้วก็เอามาหาเขาได้ แจ้งน้องเขา นี่ ที่สายชาร์จมีหมดเห็นไหม หูฟังก็มีนะคะเผื่อเป็นหูน้ำหนวกเลยไม่ใช่ ยูทูบเบอร์มันต้องใช้หูฟัง โอ้มีกล้องด้วย นี่ค่ะเรามาหาซื้อเนี่ยตัวเนี้ย โอ้อันนี้ที่ตั้งโทรศัพท์ แต่เราตั้งบนโต๊ะได้เอากันเดี๋ยวเราคงได้ซื้อนี้อีกวันนั้นซื้อนี้ไปมันดีนี่ไง ก็คือยืดหยุ่นได้หมุนได้ เอฟ ซี เนี่ย หมุนได้ยืดหยุ่นได้เรามีอ่าสองเครื่องสองช่องไหมเราก็ต้องซื้ออย่างนี้แหละ ถ้าร้อยยี่สิบมันก็จะเล็กนิดนึงมันหมุนไม่ได้โทรศัพท์ปิ้นไปนะ อันนี้อย่างอันนี้ก็ อันนี้ก็แบบในรถอันนี้หนีบรถเรามีแล้วอันละแปะกาวใส่เราจะได้เอาแบบนี้แหละ เนี่ยอันนี้แบบในรถเรามีสองอันแล้ว เนี่ยอันนี้สำหรับขามันคงจะได้เอาแบบนี้อีกแหละเพราะว่า อันนั้นมันเจ๊ง นี่ค่ะปะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่แหละเรามาซื้อนี่ตั้งแต่สกลแล้วค่ะสาขาเขาอยู่นี่นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวน้องเขาดูให้ วันนั้นเนี่ยเราได้
เวลาชาร์จคุณป้าชาร์จกับหัว Oppo
ไม่ใช่กับไอ้ที่หนูให้ไปเล็กๆกันหรอ
สาย
สายเล็บนำในกล่องใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะแล้วก็หัวหัวชาร์จเป็นหัวอันไหนเอ่ย
หัวชาร์จเป็นอ่าหัวโทรศัพท์
อ๋อมันแรงไป
อ๋อเหรอ
ใช่มันเลยทำให้นี่ช็